โดยล่าสุดทางเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรก็ออกมาเคลียร์แบบหมดเปลือกในรายการแฉ เมื่อคืนวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมเล่าความสนิทกับมาดามกุ๊บกิ๊บลูกเศรษฐีสงขลาตั้งแต่เด็กว่าเป็นรุ่นพี่ของน้องกุ๊บพี่เอเป็นรุ่นพี่น้องกุ๊บเป็นลูกนักธุรกิจอันดับต้นๆของภาคใต้ เป็นคนสวยตั้งแต่เด็ก เอเรียนม.รังสิตเป็นเพื่อนกับภรรยาบิ๊กโจ๊กตั้งแต่เด็ก น้องกุ๊บกิ๊บภรรยาบิ๊กโจ๊กเป็นรุ่นน้องเอปีหนึ่งเราเป็นคนใต้เหมือนกันมารู้จักกัน มีความรักให้กัน ไม่เคยมีเรื่องธุรกิจเลย พี่เอกับน้องกุ๊บกิ๊บบางทีเราก็เล่นแบดมินตันด้วยกัน คุณพ่อน้องกุ๊บกิ๊บเสีย เอลงไปที่สงขลาไปช่วยงานทุกอย่าง เอาน้องๆดาราในสังกัดที่สนิทกันอยู่แล้วไปด้วย อีก1 ปีต่อมาคุณพ่อสามีของกุ๊บกิ๊บเสีย เอก็ไปช่วยที่งาน คนใต้มีอะไรก็จะช่วยกันดูแลกัน ให้กำลังใจเขา แล้วหลังเสร็จงานทางกุ๊บกิ๊บโทรมาบอกว่าอยากเลี้ยงขอบคุณที่เอเอ็นดูและช่วยงาน เอก็เลยไปในงานก็สนุกสนาน